กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ครับผมเด็กชายเมธีแสงสุข ตัวแทนโรงเรียนกันตังรัษฎาศึกษา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสามเข้าประกวดการแข่งขันกล่าวบทสุนทรพจน์ หัวข้อ ใช้สื่อออนไลน์อย่างไร ภาษาไทยไม่วิบัติ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าในโลกปัจจุบันอินเทอร์เน็ต ออนไลน์ โซเชียลมีเดีย เป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิตไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การสื่อสาร หรือความบันเทิงล้วนเกิดขึ้นได้ในโลกออนไลน์ แต่มีสิ่งหนึ่งที่มาด้วยความสะดวกแต่ผิด คือการใช้ภาษาไทยอย่างผิดเพี้ยน หรือวิบัตินั่นเองครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่า เวลาเราพิมพ์แชทในโลกออนไลน์ในกลุ่มของเพื่อน จากคำว่าเดี๋ยวกลายเป็นเดี๋ยว หรือในกลุ่มของแฟนจากคำว่าเขากลายเป็นเขา แม้คำพวกนี้จะเข้าใจกันง่ายในกลุ่มของเพื่อนหรือกลุ่มของแฟน แต่ถ้าเราใช้มากๆเข้า จะทำให้เราเขียนผิดในชีวิตจริงก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนผิดในการทำรายงาน เขียนผิดในการเขียนจดหมาย และเราต้องใช้อินเทอร์เน็ต สื่อออนไลน์ โซเชียลมีเดีย อย่างมีสติ ไม่ตามภาษาวิบัติ และรู้จักแยกระหว่างการสนทนาเพื่อนกันเอง การสนทนาทางการ การสนทนาทางวิชาการ ดังนั้นใช้สื่อออนไลน์อย่างไร ภาษาไทยไม่วิบัติ คำตอบคือ เราตระหนักรู้ และมีวินัยเกี่ยวกับภาษา เริ่มจากการใช้ไวยากรณ์ไทยอย่างเหมาะสม ไม่ใช้คำแสลง และสำคัญคือแยกระหว่างภาษาพูดและภาษาเขียน ดังนั้น การใช้แนวทางอย่างไร ภาษาไทยไม่วิบัติ คำตอบคือ หนึ่ง สะกดคำให้ถูกต้อง สอง หลีกเลี่ยงการใช้คำแสลง หรือคำย่อที่ไม่จำเป็น สาม ใช้วรรคตอนอย่างถูกต้อง สี่ หลีกเลี่ยงการใช้สัญลักษณ์หรืออิโมจิที่ไม่จำเป็น ห้า เลือกใช้คำที่สุภาพเหมาะสมกับบริบท และหกสุดท้ายคือ รักษารูปประโยคอย่างเหมาะสม แต่ทำไมเราถึงต้องรักษาภาษาไทยไว้ เพราะว่าภาษาไทยคือมรดก วัฒนธรรม เอกลักษณ์ที่งดงามของชาติไทย และอักษรไทยถูกประดิษฐ์ขึ้นเมื่อ พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก และมีอายุประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ปีมาแล้ว ท่านที่ได้ประดิษฐ์อักษรไทยคือ ท่านคุณพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ท่านได้ดัดแปลงจากอักษรมอญ อักษรขอมวัด และอักษรไทยดั้งเดิมเป็นภาษาไทยในปัจจุบัน แต่แต่ก่อนท่านทรงเรียกว่าลายสือไทย และครับผมมีบทประพันธ์ของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลมาเตือนใจทุกท่านครับ ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ของไทยแน่ นั่นหรือคือภาษา ทั้งคนมีคนจนแต่ต้นมา ใช้ภาษาไทยทั่วทุกทั่วคน ฉะนั้นหรือจะไม่ให้รักเจ้า ภาษาไทยของเรามีศักดิ์ศรี เกิดเป็นไทยคนหนึ่งเราจึงมีของดีๆ ชื่อว่าภาษาไทย และสุดท้ายนี้ครับผมตัวแทนโรงเรียนกระตังรัฐ ขอไปครับ ตัวแทนโรงเรียนกระตังรัษฎาศึกษา ขอกล่าวไว้ว่า ภาษาคือหลักฐานของความคิด และความคิดคือหลักฐานของการกระทำถ้าเราพูดดีทำดี พิมพ์ดี ภาษาไทยจะอยู่กับเราไปอย่างยาวนาน และผมขอลาก่อน ขอขอบพระคุณครับ